ติ้งมาแล้วครับวันนี้จะไปไหนกันซัมเมอร์
ซัมเมอร์ไปเรียนโรงเรียนก่อนแล้วก็จะไปบี
ไป beach เหรอ ไป beach กันใช่ไหมวันนี้หลังจากที่เราไม่ได้ไปมา6
ใช่
เดือนใช่ปะ
6 เดือน
6 เดือนนี่7 เดือนอะไรเรา6 เดือนประมาณนั้นแหละโอเค วันนี้ซัมเมอร์จะไปเรียนก่อนนะฮะเพราะซัมเมอร์รักเรียนและเดี๋ยว เราจะมารับพาซัมเมอร์ไป beach ซัมเมอร์ไปเรียนแล้วค่ะสายแล้วซัมเมอร์บ๊ายบายหน่อยปิดกล้องเลยไปเรียนก่อนนี่
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยเร็ว
ขนาดมาอยู่ยังรักสถาบันเลยให้ดู
เปล่านะไปโรงเรียนมา
ไปโรงเรียนมาใช่ไหมคะ
ไปเรียนมาค่ะ
เราแวะรับฮะเราแวะรับ ฮัลโหลไหน
แล้วก็
โอเคฮัลโหลกล้องไป นี่สองแม่ลูกของ Summer Family เด็กมาถึงนี่ก็ ลงมาเลยฮะผม
Welcome
นี่เป็น welcome drink ของยู Pattaya
ดูสิซัมเมอร์ที่น้ำอะไร
นั่นจะไม่ได้น้ำอะไรคะ
Orange
Orange เหรอคะโอเค
Can I take a photo?
ก่อนทานน้ำนะฮะเราก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์เพื่อความชัวร์นะฮะ
พี่อาร์ตฉีด
ในยุคสถานการณ์โควิด อันเนี้ยบ้านเราใช้เลยนะยี่ห้อเนี้ยแชร์หน่อย
พี่อาร์ตฉีดช้อนส้อมให้ซัมเมอร์หน่อยซัมเมอร์เขาจะกิน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอา
ฉีดแก้วด้วยเลย นี่ความปลอดภัยขั้นสูงสุดของพวกเราของซัมเมอร์น้ำส้ม ฉีดไปยังอะลูก
ไม่ ไม่
ไม่นี่กินได้ไงลูก
ไม่
มือมา
ไม่
นี่ทุกอย่างของเรา
ไม่
ฉีด
ไม่
นี้ให้หน่อย
ฉีดหน่อยฉีดทุกอย่างนะคะที่เป็นของกิน
เมื่อกี้ยายไปล้างมือเหมือนจะไปกดไว้แล้ว
อันนี้เรามาจากริมทะเลเลยเดินกลับมาระหว่างที่เรารอห้อง เมื่อกี้
มาเร็ว
นำไปเลยค่ะ เข้ามาแล้วเฮ้ยเจออะไรเนี่ย ซัมเมอร์เจออะไรอะ
เราวิ่งพูก่อนเลย
swimming pool ก่อนเลยเหรอ โอ้ซัมเมอร์มา swimming pool ก่อนเลย เรามาดูห้องกันดีกว่า ก็
ตรงนี้นะคะดูสิครับ
มาแล้ว สวัสดีค่ะแต่เรามาดูก่อนนะเมื่อกี้เราให้ดูหน้าห้องเด็กน้อยลงมาเล่นน้ำแล้วทีนี้เรามารู้จักห้องกันดีกว่าอันนี้บรรยากาศ ข้างๆห้องนะฮะให้เรามารู้จัก U Pattaya เอาสวัสดีครับเซล
สวัสดีค่
อ่าฮะอันนี้เป็นห้องอะไรฮะมามา
อันนี้เป็นห้องพูลวิลล่าค่ะ
พูลวิลล่านะฮะก็อันนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยจริงๆอันนี้เราเป็นเตียงเสริมเนาะเพราะว่า
พูลวิลล่า จริงๆนี่เป็นโซฟาค่ะแต่ turn เป็นเตียงเสริม
โอเค
จริงๆมันเป็นโซฟาค่ะ
ห้องนี้มีแอร์2ตัวเนาะมีแอร์ตัวนี้กับตรงนู้นอันนี้ก็คือบรรยากาศห้องนะครับมันก็จะเป็นแบบ
ใช่ แต่จริงๆแล้วไฮไลท์ของห้องนี้คืออะไรรู้ไหมคะ ห้องนี้มีที่เป่าผมไดสันค่ะ
<laughs> นี่คือการ service ที่ดี ที่เป่าผมยี่ห้อไดสัน อ่ะโฆษณาต้องเข้าให้เราแล้ว จริงๆเรายังไม่ได้ดูอะไรเลยเนาะว่าเขามีอะไรให้บ้างแต่ว่ามาตรฐานเนาะมีกาแฟแน่นอนชัวร์
ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบเบ้
ชัวร์ชัวร์นะฮะมีกาแฟ
เบสิก
แต่ส่วนที่นี่เป็นของบอนคาเฟ่เนาะนี่ บอนคาเฟ่เย่อ่ะฮะมา ห้องนี้เขามีอะไรให้บ้างแนะนำหน่อยเผื่อมีคนสนใจจะมาซื้อที่อยู่
ห้องนี้ มาพักสิไม่
<laughs> มาพักนะคะทุกคน
ก็พอดีว่าช่วงนี้มันโควิดนะคะเราก็พยายามที่จะเลือกโรงแรมอะไรที่ค่อนข้าง private หน่อยคนไม่เยอะห้องไม่เยอะมากแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องการ ห้องที่มีแอร์แบบ private ไม่ได้แชร์กับห้องอื่นเพราะเรากลัวตอนเราไม่ได้ใส่แมสแค่นั้นเอง
ใช่ นี่คือแอร์แยก มันก็คือความ protect
เพราะว่าเรามีเด็กเล็กเนาะเรามีคนแก่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราไม่อยากให้ลูกไปเล่นน้ำ
ของเราเนาะ ใช่
กับคนอื่นเลยก็เลยเป็น private pool ดีกว่า
เด้อ private pool เป็นไง ทุกคนดู
เขาไม่รอนะ เขาไม่รอเลยนะมาถึงคือเขาเล่นเลย
เขามาแล้ว
ปะงั้นเราไปรับกระเป๋าก่อน
เดี๋ยวเขามารับ แต่เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องน้ำ
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
นะฮะเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู
แล้วเร็วเร็วเร็ว
ไปดูห้องน้ำกันดีกว่า นี่แอร์อีกตัวหนึ่งที่บอกครับ มี2ตัวหลังคาสูง ฝ้าน่าจะสูงประมาณ3เมตรกว่า เข้ามาปุ๊บเราเจอ his and her
ก็
ของที่นี่เขาตกแต่งแบบ ไทยๆแบบวินเทจวินเทจหน่อยนะ
เดี๋ยวเราเปิดออกไป ดูบาหลีบาหลีหน่อย่
นี บาหลี เปิดออกมาปุ๊บ มีอ่างด้วยชีแล้วก็มีเด็ก
เดี๋ยวเราจะ bubble กันเพราะซัมเมอร์จองแล้ว
นี่
ดีไหม
เจ้าของทริปค่ะ ลงเล่นน้ำเรียบร้อย เป็นไงคะ Are you okay? น้ำอุ่นไหมลูก น้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
น้ำอุ่น
ไหนว่ายโชว์หน่อยว่ายโชว์กล้องหน่อย
น้ำอุ่นเลยน้ำ
ว่ายโชว์กล้องหน่อยเลย นี่ที่เรียนมาเป็นไง โอ้โห เป็นไง สุดยอดไหมล่ะ ฟ้าสวยเหมือนกันนะวันนี้ นี่มุมเลย
ได้ผ่าไปแล้วด้วย
จริงๆตรงนี้ก็คือออกไปเป็นแบบวิวริมทะเลแล้วอะเราอยู่ห้องต้นๆ แต่ว่า เขาก็มีแบบร้านอาหารบังอยู่หน่อยนึง ออกไปทานข้าวกันนะครับ
You wanna see? Oh, there, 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 there. See?
นี่พระอาทิตย์กำลังตกแบบมุมอย่างนี้เลยอะดูดิ ดูดิ
Look so
นี่เรา
Honey?
U Pattaya หน่อยๆนะฮะทุกคน ทุกคนอย่าลืมติดตามนะครับ นี่ขา IG Story นะฮะ อัปเดตทุกอย่างใน IG Story วันเป็นร้อยติดตามได้กับคุณดิวี และคุณซัมมี่
เฮ้ย
<laughs> ไปดีกว่าเราไปหาร้านทานข้าวดีกว่าดูบรรยากาศปิดจบก่อน
ไม่ยายไปนู่นแล้ว
อ้าว คุณยายไปถ่ายรูปสวยๆแล้ว
ไปถ่ายรูป
โอ้ย
สวัสดีตอน กี่โมงเนี่ย 6:51 นี่อากาศ ห้อง
ไปดูข้างนอกดีกว่า
ไป let's go ไปเลย โอ้โห นี่ทานข้าวเช้านี่แต่งตัวกันเซ็กซี่มากเลยแต่ละคน แล้วก็ หาดทรายและสองเรามาสัมผัสทะเลตอนเช้าหน่อย ฟังเสียงคลื่นหน่อยทุกคนในยามที่ทุกคนเหนื่อยท้อ ทะเลมันก็จะบอกว่า เห็นไหม สู้ <laughs> เล่นได้ไงวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันดีกว่า ว่ามีอะไรทานบ้าง
นำค่ะ
ชิวๆนะฮะบรรยากาศนั่งกินข้าวเช้านี่ รายอาหารนะฮะ อันนี้มีก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวข้าวต้มหมูกินไม่ก่อนปะ
อ่ะ ไป ไล่เรียงไปเลยที่อยู่เรามีรายอาหารอะไรบ้าง
เป็นข้าวไข่
นี่ของซัมเมอร์ชอบ
แล้วค่อยมาของที่มาขนมปัง
อ่ะ ตายตัวนะฮะทุกคน everybody แต่เรามาชิมกันว่าขนมปังที่นี่อร่อยปะ
เยอะเลย สุดล่า
มาแล้ว
มาแล้ว นี่ของซัมเมอร์แน่นอน
What's a bacon?
เบคอนเนี่ย
นี่คืออะไร นี่คืออะไร
Bacon
and
and hot dog.
ว้าว โอเค
เมื่อไม่ขนมปัง
เดี๋ยวรายอาหารดีกว่า มีอะไร นี่อะไรเนี่ย
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
hash brown hash brown
แฮชบราวน์
hash brown
เบคบีน
baked bean soup นะฮะ แล้วก็ นี่คืออะไร ไม่ได้เขียน แต่คิดว่าเป็นแบบ
มีส่วนโน้ดูนะ
ยาวมีเด็กเล่นน้ำ เอ้ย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 
ให้กล้องเลย
เอ้ย ป่า ระหว่างนี้เราก็ นอนรอกันนะฮะทุกคน นอนรอซัมเมอร์เล่นน้ำนะฮะ คุณแม่มา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ก็ระหว่างนอนรอนะฮะ
ขอนอนรอแป๊บนึงค่ะ
อันนี้เป็นกระเป๋าใบใหม่สำหรับทริปนี้นะฮะกระเป๋าใบใหม่ฮะ
สามีซื้อให้
บอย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 
สามีซื้อให้
บอยที่แปลว่า
น่ารักมาก
ผู้ชายฮะ โอเค เราว่ามาเป็นครัวเจ๊ตุ้ม เขาทำร้านใหม่เลยนะเนี่ย มีร้าน coffee สีขาวๆโพลนๆเลย โอ้ร้านนี้ดังมาก คนกินเยอะ อาหารทะเลอร่อยมาก เราเข้าไปดูกันดีกว่า นั่งโต๊ะตรงขวามือ เย่
มือหน่อยได้ไหม
โอ้นี่คือมาตรการของความปลอดภัยในการมากินโค เมนูแรกมาแล้ว ระหว่างรอไปประมาณ5 นาที อันนี้ไปตักก่อนแล้วนะฮะไปกินแล้วค่ะอันนี้เราแค่โชว์ของนะ
ใหญ่ นี่สี่ตัวโอ้ นี่อาร์ตดูสินี่
โชว์ของโชว์ของ
ยกดูยกดูใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ เนี่ยถ้าดูกับช้อน
อันนี้แหละเราแนะนำเลยใครมาทานเจ๊ตุ่มต้อง กุ้งซอสมะขามอร่อยมากสำหรับเรา
ใหญ่มากด้วย
ไปแล้วไปกินดีกว่าไม่ไหวแล้วหิว bye bye ทุกคน โอเคทุกคนมาทานเจ๊ตุ่มนะครับ recommend bye bye ไปกินแล้วหมดจานแล้ว
เนี่ย
เรากลับมาจากครัว เจ๊ตุ๋ม
เจตุ้ม
เจ๊ตุ้ม
เจ๊ตุ้ม เจ๊ตุ้มนะครับทุกคนเราก็มีเด็กน้อยเรียกร้องอยากกินไอศครีมโอ้นี่ทุเรียน โอ้ลมดีมาก
ของหนูเป็นรูปคอน
Everybody มาดู
ได้
ทุกคนมาดูดิเนี่ยตอนบ่ายเนี่ยโอ้โหดูฟ้าดิ พออยู่ในกล้องฟ้าสวยเลยอะ
แค่แบบพอ
ดูดิ แบบโอ้ใช้ได้เลยอะ ให้ดูกันอีกทีนึงอะ ฟังเสียงลม everybody ฟังเสียงลมดูดิโหสุดยอด เราสั่งอะไรมามาคะ
อันนี้เธอแบบ
Honey Toast
ต้องหา
ดูผลงานซัมเมอร์กับไอติมเมื่อกี้สิกล้องขามีอะไรคะ
ซัมเมอร์กินไอติมหมดแต่ว่าซัมเมอร์จะกิน banana ของ daddy ต่อเลย
ได้เลยค่ะก็ต้องกินกันแบบนี้นะครับว้าว มีเด็กทนไม่ไหวแล้ว
เมื่อรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เราขอโชว์การล่าซะหน่อย
เดี๋ยวรอเดี๋ยว เมื่อมันจะติดลงไปในนี้
โอเค
ไปค่ะ
เมื่อกินได้เลย ทานได้เลยค่ะ กินอะไรเนี่ย กินอะไรอ่ะ
ด้วย
เฮ้ย ว้าว ลองหน้ากากอันนี้จริงๆมันเป็นหน้ากากดูปลาดำน้ำ
ฮัลโหลซัมเมอร์มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองใส่ดู แต่มันใช้ดีนะเมื่อกี้ลองใช้แล้ว
ฮัลโหล
มาดูกัน การลองใช้ test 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 นะครับทุกคน มาดู ทำเลิกไป
เดี๋ยว ขึ้นก่อนค่ะ
เย้ ขึ้นก่อนแล้ว
เป็นไงคะ
ดี
มัน
มันสามารถที่จะแบบดูในมันหายใจทางปากได้อยู่แล้วอันเนี้ยมันเป็นสุญญากาศยึดหน้าไงเนี่ย
ค่ะ
สุญญากาศยึดหน้า
โอเคค่ะ
ใช้ได้ดีเลย รู้สึกอันละ200 กว่าบาทป่ะ
ซื้อมาจาก Shopee อ่ะแบบไม่กี่ร้อยอ่ะ
คืออันนี้มันเป็นช่องลมหายใจช่องลมหายใจ
ไม่แพงอ่ะ 200-300มั้ง 100อะไรเงี้ย
ดีถ้าใครอยากจะไปดำน้ำดูปลาอันนี้ได้เลย อันนี้ก็ดูปลาได้เหมือนกันอันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลากระเบน
อันนี้หายใจทางจมูกเอง
โอเคฮะถึงเวลาเราไปเล่นน้ำแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเรามาแช่อ่างจากุชี่ดีกว่าเดี๋ยวให้คุณ
เดี๋ยวขอล้างสระแป๊บนึง
ได้เลย
ดู ซัมเมอร์หน่อยได้ไหมคะ
ระวังลื่นนะลูกโอ้โห อลังการมากพระโชว์อีกแล้ววับนี่ พิธีน้อยเราปาม ตีฟองสบู่เราเริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคนยูฮู นี
มาด้วยไม่ใช่มาม่าคนเดียว
่
มาจากฟองสบู่
นี่เดี๋ยวเสี่ยอาร์ตจะลงแล้วเสี่ยอาร์ต
ไม่หนูลง
อ้าวตายแล้วจ้างพิตตี้น้อยมาอีกคนนึงพิตตี้น้อยจะลงค่ะ นี่พิตตี้น้อยของเราโห
นี่เท้าใครอ่ะ
เท้าแบบนี้นี่แหละค่ะ โอเคทุกคนบ๊ายบายดีกว่าเราไปแช่น้ำอุ่นดีกว่าชิวๆแบบนี้ ไม่ต้องหาที่ไหนแล้วเรามาพักที่U Pattaya นะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเย็นนี้เราไปทานอะไรได้บ้างนะ
แล้วถ้าเราทานที่นี่ไม่ได้เราก็ทานข้างในเนาะ
ใช่เดี๋ยวทานข้างในก็ได้ก็ไม่แย่แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปไหนละ โอเคไปเล่นดีกว่า นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเย็นนี้เราทานอะไรกันเช้าวันที่2กับบรรยากาศU Pattaya วันที่2แล้วนะครับ แล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่าเดินเข้าบ้านมาหน่อยเช้านี้ ซัมเมอร์เข้าไปผีๆเปล่า เปิดให้หน่อย ฮัลโหล
Hello Happy birthday
Happy birthday เลยเหรอคะ
Happy birthday to you ทำไม sing Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday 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 What is so little cakey?
เฮ้ย not little นะ
โอ้ขอบคุณครับจริงๆเขาเขียนผิดนะมันต้องเป็น40โอเคปะ
เขาเขียนว่า20น่ะ
เอา20เหรอโอเค ติดตามได้ครับงวดนี้ นี่คนถ่ายนะฮะวันนี้วันเกิดข้าพเจ้า Daddy โอเคค่ะโอเคค่ะ
เล่นเล่นเล่น
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำต่อเลยดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โรงแรมน่ารัก
ว้าวชุดเด็กน้อยลงมาเล่นทะเลแล้วฮะโอ้
ไปลูกไป
ใส่เลยป่ะถอนเกงเลยให้มามาถอนเกงให้มามาเลยโอ้โหดูชุดดิ สุดยอดนี่มันทานเบสฟาดชุดนี้เหรอเนี่ย สุดยอดมาก แค่อยู่แค่นี้เองว่ายออกมา ลอยยังลอยยังลอยแล้วเฮ้ยขึ้นพัดแล้วโอ้ มื้อสุดท้ายก่อนกลับของเราลูน่าบีชเฮาส์ ไปเลย เดี๋ยวเมื่อลงจากรถแล้ว นี่บรรยากาศร้าน ไปดูกันดีว่า ลูน่าเฮาส์ นี่สั่งกลับบ้าน take away ได้ด้วย ปุ๊บ ไปดูกันดีกว่า เย้ไปเลยโหนี่บรรยากาศร้านแบบ ตามสไตล์ร้านกาแฟ ชุบ เดี๋ยวไปเอาให้นะฮะโอ้โหบรรยากาศร้าน นี่ไฮไลท์เราตอนขากลับนะฮะวัดไข้ก่อน ไม่เป็น <laughs> สวัสดีครับนี่ ไฮไลท์การจองของเรา นะเมื่อนั่งได้เลยอยู่ริมนี้เลยเป็นไงรังนกริมทะเล สุดยอด
มานั่งตรงข้างในตรงกลางไหมลูกเอาไหม
อันนี้อยู่เส้นเขาพระตำหนักนะครับ
ข้างในใช่ไหม
ดูบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ
งั้นเข้ามาก่อน
มินิมอลมาก โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปก่อนแล้วนะฮะ
แล้วแม่ดูให้
ให้ดูเมนูร้านเขาก่อนแล้วกันเพราะร้านมันเขาเปิดใหม่เนาะ
เขาขายตั้งแต่อาหารเช้าอ่ะ
ฮะ
เออขายตั้งแต่เช้าอาหารเช้าอย่างนี้เลย
มีปาท่องโก๋มีข้าวต้มด้วยลูก เรากินข้าวต้มกันเลยไหม
ก็บอกแล้วว่าเขาขาย
เฮ้ยเขามีไอ้นี่ พวกไอ้นี่สลัดแซลมอนย่าง
ว้าว
เดี๋ยวหาน้ำให้ซัมเมอร์น้อยก่อน
อ่ะให้ดูรูปเลยช
ซัมเมอร์น้อยเอาอะไรดีนะ
ู
เอาแบบ
เป็นฟราย
น้ำแตงโมปั่นอะไรอย่างงี้ไหม
เฮ้ยเขามีข้าวโพด
งั้นเอาแตงโมปั่นมาแตงโมปั่นไหมลูก
เขามีข้าวโพ
ตัวนี้ชอบเลย
เอาไหมคะ
ดย่างเนยด้วย
เอาป่ะลูกเอาไหม
ปีกไก่ทอดเขาก็มี
โมปั่นที่หนึ่งค่ะ
เมื่อกินได้หมดอ่ะ
แม่เอาน้ำอะไรดูเองเลย ขอดูกล้า
เนี่ยของกินเขา
เดี๋ยวนะข้างแว่นก่อนมองไม่เห็น
ซีฟู้ดก็มีนะฮะทุกคน
มีขนมปังสังขยา
มีกุ้งแม่น้ำเผาด้วยเอาดิ
ซัมเมอร์ขามา Take a look with mommy.
เอาดิ อ่ะเราเปิดดูเร็วๆมันเยอะเหลือเกิน
You wanna see with mommy? โอเคค่ะ
จุ๊บ บรรยากาศเรานั่งอยู่บนรังนกนะฮะ สั่งอาหารง่ายๆทานนะครับทุกคน นี่ดูมุมร้านอีกรอบหนึ่ง ชิลมาก
ดูสิคะทำไม
เอาทำไมได้ร่มเหรอคะ
แล้วอันเนี้ยนะคะ
ว้าวกลางแล้วหุบเลยด้วยสุดยอด อ่ะย้ำกันอีกทีนี่อีกวิวหนึ่งของพระตำหนักครับร้านลูน่า เพิ่งเปิดปีนี้แหละก่อนโควิด เปิดประมาณเดือนมีนาเท่าที่เช็ค ตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบที่เล่นน้ำทะเลเนาะนี่ตรงนี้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  ซัมเมอร์ค่ะกลับแล้วค่ะ
ซัมเมอร์กลับแล้วก่ะ
วันสุดท้ายของเราแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ก่ะ
โอเค เมื่อมีอะไรจะฝากไหมคะ มีอะไรจะพูดไหมคะ
ซัมเมอร์จะบอกว่า อย่าลืม subscribe กับอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ให้ซัมเมอร์ด้วยซัมเมอร์ไม่ได้ทำมา6 เดือนแล้วเนี่ย
ให้ซัมเมอ ร์ ให้ซัมเมอร์ด้วย
โอเคค่ะ
ให้ Summer Family
เอาโอเคให้ Summer Family ใช่ไหม
แล้วก็
ไม่ใช่แล้วลูก
อย่าลืม
เอ้ยอันนี้เขาจะโชว์ว่าทุกครั้งที่ไปเที่ยวเราอย่าลืมใช้แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ
อ๋อ ค่ะ
โอเคไหมลูก
โอเคค่ะ
ใช่
โอเค
แล้วก็หนูต้องฉีดเลยตอนนี้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวต้องฉีดใช่ไหมคะโอเคซัมเมอร์ไป bye bye แล้วปิดกล้องเร็วลูก ซัมเมอร์ขาปิดกล้อง จึ๊บ ปึ้ม The Luna Beach House Cafe นะฮะปิดท้าย Pattaya รอบนี้ ปิดท้ายบรรยากาศตอนกลางคืนหน่อย สวยๆมินิมอลมินิมอล